วันนี้นะคะก็พบกับ จาคนเดิม เย่ ค่ะอยู่กับ อ่า miri miri Channel นะคะ เย่ตบมือ วันนี้นะคะก็จะมารีวิว คุมะมองนะ เป็นพวงกุญแจคุมะมอง แล้วก็แกะไปแล้วนะแพ็กเกจนี่นะคะ น่ารักมากแพ็กเกจ เนี่ยค่ะแพ็กเกจด้านหลัง เป็นด้านหลังนะ นี่ด้านหน้า เป็นรูปคุมะมองนะคะ ก็นะคะ อันนี้นะคะก็คือตัวนี้นะ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยนะคะ เพราะอาจจะได้ยินเสียงพัดลมนะ นี่ค่ะ น่ารักมาก น่ารักนะคะ ก็มีอันนี้ค่ะ อักษรจีนนะคะ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็แบบเป็นที่ห้อยน่ารักน่ารักอะไรประมาณนี้นะคะ ก็นะคะ น่ารักมากเลยนะคะ เป็นข้างในนะคะ จะเป็นรูปคุมะมองนะคะ มัน อุ้ย มันอักษรจีนหรือมันอักษรญี่ปุ่นก็ไม่รู้นะ ถ้าผิดก็ขออภัยนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ ข้างในมันมีอะไรด้วยอะ แบบแข็งๆอะมัน เหมือนกระดาษตรงตัวคุมะนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็นะคะ สำหรับก็นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย